ตอนนี้รถเครนนะฮะจากสกลเครน 0897148805 นะครับหมายเลขเบอร์โทรของเขานะฮะ55 ตันนะครับ นะ55 ตันทะเบียน 0652 นะฮะ ทะเบียน 0652 นะครับพี่นิกมาตรวจการแล้วนะครับผมนะตอนนี้นิกกี้มาสำรวจตรวจตราแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยพี่นิกนะฮะอ้าวคอยดูเขาจะทำอะไรยังไงนะครับ
สามมันมืดไป น้ำหนักรถนี่ไม่รู้ว่าจะ
อ้าวพี่นิกพาสมุนนะฮะทั้ง5ไล่ตามนะฮะเจ้าถิ่นห้วยน้ำเที่ยงนะครับ5 ต่อ 3นะฮะตอนนี้ห้วยน้ำเที่ยงนะฮะหนีนะครับหนีพี่นิกตูดเปิดไปนู่นแล้วนะครับผมโอ้โห5 ต่อ 3นะครับ <laughs> เขาถ่ายเครนพี่เสือถ่ายพี่นิกกี้นะฮะ
มาคันเดียวหมอ
คันเดียว คราวที่แล้วใช้2 คันเพราะว่ายกเศียรองค์ปู่แต่ตอนนี้เศียรองค์ปู่ยกเสร็จแล้วนะครับ
ใหญ่นะคะใหญ่ รถเครนจ้ะ
นะฮะ นะเผื่อท่านใดอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมรอบนี้มาเครนคันเดียวนะฮะ
นี่นะคะ
นะครับเนื่องจากว่าตอนรอบที่แล้วนั้นนะฮะ ใช้รถเครน2 คันเพราะใช้ยกเศียรองค์ปู่นะครับแต่ตอนนี้เศียรองค์ปู่นะยกขึ้นประทับแล้วนะครับ
อืม ยกขึ้นแล้วนะคะ
ก็เท่ากับว่าชิ้นนะองค์ปู่นะฮะส่วนอื่นๆนะฮะสรีระองค์ปู่ส่วนอื่นๆก็จะใช้เพียงคันเดียวนั่นเองครับผมนะฮะ
คันเดียวก็ยกได้นะคะ
คันเดียวก็ยกได้นะฮะ
เพราะว่าองค์ปู่พยุงให้อยู่แล้วนะคะเบา
55 ตันอันนั้นไม่ถึงตันเลย
ใช่ครับผมนะครับ
ๆนั่นแหละ
นะเครนคันนี้นะฮะน้ำหนัก55 ตันนะครับ
ปู่ก็คง
ซึ่งสรีระองค์ปู่นะฮะจริงๆแล้วไม่ถึง1 ตันเนาะพี่นวัดเนาะ
ไม่ถึง 1 ตันละครับ
ไม่ถึงนะฮะ
เพราะเป็น
เพราะฉะนั้นสบายๆนะฮะยกได้ง่ายๆสบายๆเนาะนะครับผมนะครับ
สบายสบาย
โอ้นี่นะฮะเห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะฮะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ19นะครับ
ใช่
19 มิถุนายนนะฮะนะตั้งแต่19 มิถุนาที่เรานะครับนะวันที่18คือเราย้ายองค์ปู่มานะฮะแล้ว19เรายก องค์ปู่นะฮะขึ้นประทับเนาะนะครับ
ใช่
คือส่วนของเศียรนะฮะที่ขึ้นประทับก่อนนั่นเองเนาะนะครับ
นี่ค่ะก็เศียรหลวงปู่ก็ประทับแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะวันนี้เราก็จะได้เห็น
ก็จะ
โอ้โหนะฮะอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะหลังจากผ่านไป 2 เดือนกว่านะครับ
ได้เห็น อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจาก 2 เดือน
นะ
ก็ แต่ว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ
รอรับชมภาพบรรยากาศ
ตื่นเต้นมากเลย
นะแต่ละช่วงนะเป็นระยะระยะต่อไปเนาะนะวันนี้เป็นวันดี2อย่างเลยนะครับ นะหนึ่งนะฮะเราได้เห็นภาพบรรยากาศการยกนะสรีระองค์ปู่ขึ้นประทับนะฮะ
คือ แล้วนะคะนี่ค่ะ
สอง นะเรามีการแห่พระนาคปรกนะฮะจากทุ่งนาลุงพลไปที่วัดดอนสวรรค์นั่นเองครับผมเนาะนะครับ
ใช่ แต่ว่า ตื่นเต้นมากเลยดีใจมากๆเลยนะคะ
นะฮะนี่นะครับผมคลิปนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ใช่
อย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin TP Coffee 092 794 7526 เนาะนะครับ ขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ นะคลิปนี้ก็ปังปังปังดันดันดันสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ